สวัสดีครับพี่โอ๋นิติเทพโอเคนิติเทพแล้ววันนี้เราคุยกับน้องปอนครับแนะนำตัวเองนิดนึง
นะครับผมชื่อปอนนะครับ
ครับ <laughs> แค่นี้เหรอ
แค่นี้ครับ
<laughs> วันนี้เรามาดูหนังครับที่ สยามพารากอนพารากอนซีนีเพล็กซ์เดียว
Five Nights at Freddy's 5คืนสยองที่ร้านเฟรดดี้ครับ
นี่ครับโชว์ตัวหน่อย5คืนสยองที่ร้านเฟรดดี้ที่จริงมันทำไมเขาเรียกว่าร้านก็ไม่รู้นะมันเหมือนจะเป็นสวนสนุกมากกว่าแต่เห็นมีตัวละครบรรยายว่าจริงๆแล้วมันเป็นร้านพิซซ่า
ใช่ครับ ครับ
มันเป็นร้านพิซซ่าที่มีเครื่องเล่นมีสวนสนุกมีหุ่นยนต์อย่างเงี้ยแล้วก็ พี่โอจะ spoil ได้เฉพาะตามตัวอย่างที่เขาพูดได้นะครับก็คือว่ามันมี ร้านขายพิซซ่าที่มีหุ่นยนต์เป็นสวนสนุกร้างเนี่ยมันแล้วหุ่น มันร้างเพราะว่าที่นี่เคยมีปัญหาเด็กหาย
ครับ
ไปหลายคนแล้วเขาก็สืบสวนเขาสงสัยที่นี่ที่นี่ก็ถูกสั่งปิดแล้วปรากฏว่าพระเอกก็มาเจอว่ามันมีผีสิงผีเด็กสิงอยู่ในหุ่นเหล่านี้นะครับตกลงมาเป็นหนังผีหรือหนังไซไฟ
ผมว่าไม่เชิงผีแนวแบบเหนือมนุษย์หน่อยนะบางที
อ่ะ
<laughs> ก็ไซไฟนะครับ
ว่าถ้าเป็นหุ่นยนต์ที่ขยับได้เราก็น่าเป็นไซไฟเพราะว่าผู้สร้างเนี่ย Blumhouse เป็นคนสร้างเรื่องเมแกนน้องปอนได้ดูเมแกนไหม
เคยดูครับ
นั่นแหละเขาว่าทีมงานสร้างเดียวกันนะครับก็ตอนแรกพี่โอก็จะเข้าใจว่าเป็นไซไฟนั่นแหละแต่พอมาบอกว่ามันมีผีมันก็ต้องเป็นหมวดสยองขวัญเข้าไปด้วยนะครับก็แต่ลักษณะการ ตุ้งแช่ลักษณะการหลอกหลอนอะไรของมันเนี่ยมันก็อยู่ในโทนหนังผีอยู่เหมือนกัน
ครับ
ครับก็สนุกไหม
สนุกผมว่าก็แบบ มันบางทีมันคาดเราตอนจบไม่ได้ด้วยมันจะเป็นยังไง
มันคาดเดาไม่ได้เพราะพี่โอก็คาดว่าเอ๊ะหุ่นพวกนี้มันจะยังไงวะแล้วทำไมมันถึงไม่ทำอะไรพระเอกตั้งแต่คืนแรกเพราะว่าเนี่ยชื่อเรื่องมันบอกแล้วว่าอยู่ได้ตั้ง5คืน
ครับ
นะครับแสดงว่า4คืนแรกพระเอก ไม่เป็นไรอะสิใช่ไหม
ใช่
มันไม่เป็นไรแสดงว่ามันต้องการอะไรมันถึงปล่อยพระเอกไว้ตั้ง5คืน
อืม
นะครับแต่ว่าคืนสุดท้ายพี่โอไม่บอกนะเราจะไม่สปอยก็แค่บอกว่ามันสนุกจนสมควรที่จะมาดูเองนะครับที่เมืองนอกรายได้ดีมากน้องปอนเรื่องนี้ลงทุน25ล้าน
ครับ ครับ
ทำรายได้ไปแล้วที่อเมริกาประมาณ 70-80 ล้านเฉพาะสัปดาห์แรก
อืม
แล้วก็รวมทั่วโลกที่ฉายไปแล้วนะเขาฉายก่อนเราอาทิตย์หนึ่ง130ล้าน
โอ้โห
แต่บ้านเราจะเข้าวันที่2คือเนี่ยตอนที่โพสต์คลิปนี้ก็คือเข้าแล้วเพราะว่าพี่โอคุยในคืนวันนี้วันที่1ใช่ไหม
คือวันที่หนึ่งครับ
เรามาดูรอบสื่อนะครับโดยการจัดจำหน่ายของบริษัท UIP Universal เจ้าของลิขสิทธิ์ Blumhouse นี่แหละในคืนวันที่1ที่ Paragon Cineplex นะครับก็เป็นหนังที่พี่โอไม่รู้อะไรก่อนหน้านี้เลยก็รู้แค่เรื่องย่อแล้วก็ดูตัวอย่างแล้วก็ รู้จากน้องๆเด็กๆว่ามันมาจากเกมนะครับน้อง
เกม
ปอนอธิบายเรื่องเกมนี้ให้ฟังหน่อยสิว่ามันเป็นยังไง
ก็คือมันก็ต้องมีเราตัวเอกเราก็ต้องเป็นยามเราก็ต้องคอยเฝ้าไม่ให้หุ่นเข้ามาฆ่าเราได้ประมาณนั้นให้เรารอดไปทุกๆคืนให้ได้ถ้าเกิดว่าถึง6 โมงเช้าปุ๊บเราก็จะรอด
เป็นยามก็เหมือนพี่โอดิพี่โอก็เป็นยามในเรื่องเกมอารยา
ประมาณนั้น <chuckles>
<laughs> เอาละครับมันเป็นหนังเกี่ยวข้องกันพี่โอก็เป็นยามในโรงพยาบาลร้าง
ครับ
ในเกมอารยานะครับแต่ว่ายามคนนั้นไม่กลัวผีและยามคนนี้ก็ดูจะไม่กลัวผีด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้น ยามก็สามารถที่จะอยู่ น่าจะมีศักยภาพพอที่จะต่อสู้กับผีได้แต่เราจะไม่บอกนะว่าเขามีวิธีการยังไงทำไมเขาถึงอยู่ได้ตั้ง5คืนนะครับ ในหนังเนี่ย เขาให้เปิดเผยได้ว่าพระเอกมีปมในความหลังอย่างหนึ่งคือว่าพระเอกมีน้องชายที่ถูกลักพาตัวไป
ครับ
นะครับแล้วเด็กๆเหล่านี้ตามที่เขาเปิดเผยได้อันนี้ไม่ได้สปอยเพราะว่าตัวอย่างแล้วก็ค่ายหนังเขาบอกว่าพูดได้นะครับก็คือเด็กๆเหล่านี้คือเด็กๆที่หายไป แล้วเป็นผีมาสิงอยู่ในหุ่นแต่จะมีน้องของเขามาอยู่ในหุ่นนี้ด้วยหรือเปล่านี้อันนี้ไม่รู้นะครับ
ครับ
ความรู้สึกของน้องปอนหลังจากได้ชม เป็นยังไงบ้าง นอกมันสนุกยังไง
สนุก
ถ้าจะพูดแบบไม่สปอยนะ
แต่แบบก็เห็นหุ่นต่างๆแบบมันดูแบบ โลกความจริงมันไม่น่าจะมีหุ่นอย่างนี้อะไรเงี้ยครับแล้วก็แบบ
เออ
มันขยับได้แบบดูน่าสนุกตื่นเต้นนี่ถ้าเกิดว่าหุ่นเนี้ยมันอยู่ที่ประเทศไทยเนี่ยผมก็ว่า น่าจะมีเด็กไปเล่นเยอะนะครับ <chuckles>
มันก็มีเป็นหนังประเภทหุ่นผีสิงอีกแล้วเนอะมันเราเคยดู พวกชักกี้ใช่ไหม
ใช่ครับเคยดูครับ
ชักกี้เมแกนมีอะไรบราม ไอหุ่นหน้าหล่อๆชื่อบรามแล้วก็ Small Soldier มีหุ่นที่ขยับได้เยอะนี่ก็เป็นหุ่นอีกเรื่องนึงแล้วนะครับอ๋อแอนนาเบลด้วย
ครับ อันนี้เป็น
แอนนาเบลด้วย
อันนั้นมันตุ๊กตา <chuckles>
ก็ตุ๊กตากับหุ่นเนี่ยพี่โอนับรวมกันว่ามันเป็นอยู่
อ่าครับ
ในกลุ่มของของเล่นเด็กอะแต่ของเล่นหุ่นที่นี่มันเป็นหุ่นขนาด
ครับผม ใหญ่
ใหญ่กว่าตัวคนก็คือเหมือนมาสคอต
ครับ
เท่ากับว่าคนสามารถเข้าไปอยู่ในนั้นได้แต่จะมีคนอยู่ในนั้นหรือเปล่าอันนี้เราไม่บอกเพราะว่าในตัวอย่างไม่บอกก็เท่ากับว่าถ้าบอกไปเจียวมันจะเป็นสปอยนะครับก็
ใช่ครับ ครับ
มีแล้วมีตรงไหนที่ไม่พอใจบ้างไหมครับ
ไม่พอใจ รู้สึก ก็ผมว่าฉากตกใจนี่มันดูน้อยไปหน่อยอะไรเงี้ย <chuckles>
ส่วนพี่โอก็มีนะส่วนที่ไม่พอใจก็คือส่วนที่มันไร้เหตุผลส่วนที่มันไม่สามารถอธิบายได้หลายอย่างแต่ว่าเราก็พูดไม่ได้แหละพูดไปมันก็เป็นสปอยได้แต่ว่าสงสัยอย่างเช่น
ครับ
สงสัยง่ายๆคือตกลงพระเอกได้ค่าจ้างไหม <laughs> เนี่ยพี่โอสงสัย
<chuckles>
นะครับแล้วก็สงสัยว่าถ้าไม่ได้ค่าจ้างเนี่ยพระเอกเอาเงินจากไหนมาซื้อข้าวนะครับแล้วก็เรื่อง กลุ่มคนที่หายสาบสูญกลุ่มคนที่ถูกฆ่าตายไปคือมันไม่มีใครมายุ่งอะไรกับในร้านนี้เลยอ่ะมีแค่พระเอกกับในตัวอย่างแค่ตำรวจคนเดียวเอง
ครับมี ครับผม
แล้วตำรวจคนนั้นอยู่ได้ยังไงแล้วตำรวจดูไม่เหมือนแบบว่าจะหวาดกลัวหรืออะไรเลย
เออ เหมือนชินแล้วเหมือนเจอบ่อยตั้งแต่เด็กไงก็ไม่รู้อะ
แต่ว่าในเรื่องของตำรวจเนี่ยมันมีเฉลยในหนังนะครับเราก็จะไม่สามารถบอกได้
ครับ
คะแนนในเราพูดเรื่องรายได้ไปแล้วใช่ไหมลงทุนแค่25ล้านเองทำรายได้ไป130ล้านน้องปอนถามว่ามันจะมีภาคต่อไหมพี่โอเชื่อว่ามีนะครับเพราะอย่างเมแกงยังสร้างภาค2แล้วเลยนะเรื่องนี้ก็น่าจะมีแน่นอนผู้กำกับผู้หญิงด้วยนะ
อุ้ยอ้าวเหรอครับ <chuckles>
ใช่ ครับและ แต่ คะแนนของเรื่องนี้ไม่ค่อยดี คะแนนในเว็บมะเขือดูเหมือนจะให้แค่20กว่าเปอร์เซ็นต์เองของนักวิจารณ์
โอ้
ส่วนใน IMDb เนี่ยได้แค่30เต็มร้อยโดยเฉลี่ย
ของนักวิจารณ์
ของนักวิจารณ์คนดูก็ไม่เยอะคนดู 5.6 เต็ม10โดยเฉลี่ยนะครับน้องปอนให้เรื่องนี้เท่าไหร่
ผมให้7 เต็ม 10แล้วกันครับ
น้องปอนให้7พี่โอเราเพิ่งเจอกันเรื่องเทปผีดุเองเนาะ
ครับ
เอาคือถ้าตัดความไม่มีเหตุผลความไร้สาระหลายๆอย่างพวกมุกตลกต่างๆมันก็ดีอยู่นะ
<chuckles>
มุกตลกมุกกลัวผีไม่กลัวผีมุกที่เล่นกับหุ่นแต่พี่โอรู้สึกว่าเรื่องมันสั้นไปหน่อย
ครับ
พี่โอมีความสนุกคือดูแล้วก็เพลิดเพลินนะครับ แล้วก็อยากจะดูต่อเพียงแต่ว่าเนื้อเรื่องมันน้อยน้อยเกินไป
ใช่ครับ
แล้วก็ถ่ายทำแค่สถานที่ไม่เท่าไหร่แล้วก็เด็กผีที่เราเห็นในตัวอย่างมันมีเด็กผีใช่ไหมในตัวอย่างแล้วเด็กในเรื่องนี้
ใช่ครับมี
เรื่องนี้เป็นหนังเด็กด้วยนะ
หนังเนี่ย
<laughs> หนังเด็กมีเด็กแสดงเป็นผีนะครับ มีเด็กเล่นอยู่คนเดียวอ่ะคือไม่แจกบทให้เด็กคนอื่นๆน่ะมันน้อยเกิน
อืม ตัวประกอบ <chuckles>
ตัวประกอบมากเลยคือมีเด็กผีผู้ชายแค่คนเดียวอันนี้ไม่นับน้องพระเอกนะครับน้องพระเอกนี้เราจะไม่กล่าวถึงเพราะว่าเราไม่บอกด้วยว่าหนังจะกล่าวถึงไหมแล้วก็น้องของพระเอกที่เป็นผู้หญิงอีกคนนึงนะครับพระเอกเขาโตแล้วอายุมากแล้วบางนั้นน่าจะเกิน20เขาเลยเลี้ยงน้องได้ถ้าเป็นหนังฝรั่งเรื่องอื่นๆเด็กน้องของพระเอกอาจจะต้องส่งไปอยู่กับญาติ
ครับ
เรื่องนี้ก็มี ถ้าเปิดเผยนิดนึงก็คือมีญาติมาแย่งด้วยมีญาติมาแย่งเลี้ยงเด็กด้วยเพื่อที่จะได้ทุนจากรัฐเพราะฉะนั้นพระเอกต้อง รับงานนี้เพื่อที่จะได้รักษาน้องไว้ให้อยู่กับตัวนะครับก็สรุปว่าเป็นหนังที่สนุกดีเรื่องหนึ่งและ
ครับ
พี่โอก็อาจจะพูดเหมือนอวยหนังเรื่องนี้ที่จริงแล้วมันมีอะไรที่ไม่ชอบแต่ว่าส่วนที่ชอบมันก็มีถึงขั้นที่ว่าดูซ้ำได้
ครับ
อย่างสบายใจเพราะเราจะมีสิทธิ์ M Pass ด้วยนะครับ
ครับ
ก็ พี่โอให้เรื่องนี้คราวที่แล้วเราคุยกันเรื่องเทปผีดุอ่ะพี่โอให้7แต่พี่โอชอบมากกว่าเทปผีดุนะ
ครับ
พี่โอก็จะให้เรื่องนี้8ละกัน
โอ้ครับ
เยอะนะครับ
เยอะ
พี่โอให้เยอะกว่าความเป็นจริงเล็กน้อยแต่ว่าพี่โอให้เป็นคะแนนเต็มไงก็เลยอาจจะที่จริงอาจจะอยู่ระหว่าง
ครับ
7-8 นี่แหละแต่ว่าก็ปัดขึ้นเพราะว่าเรา เรารู้สึกพอใจจอชฮัตเจอร์สันเนี่ยพระเอกน้องบอลเคยดูผลงานเขาไหมเขาเล่นเรื่อง Hunger Game เป็น Hunger Game 4ภาคแรก
โหจำไม่ได้แล้ว <laughs> ลืมแล้ว
เขาคือตัวพระเอกนะครับ4ภาคแรกเราก็ได้เจอผลงานของเขาตอนนี้ถ้าเรามาโรงหนังต้องเป็นโรงใหญ่ๆนะพวกพารากอนรัชโยธินเราก็จะได้ดู Hunger Game 4ภาคแรกนะครับซึ่ง จอชฮัตเจอร์สันแสดงร่วมกับ เจนนิเฟอร์ลอเรนซ์แต่ว่าภาค 5 ที่จะเข้ากลางเดือนหน้านี้เขาไม่ได้เล่นเพราะว่ามันเป็นฉากย้อนต้นเป็นภาคย้อนต้น
ครับ
นะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณน้องปอนที่มาร่วมคุยนะครับแล้วก็ขอบคุณ
ครับ
UIP ที่เชิญเรามาดูรอบสื่อมวลชนที่พารากอนซีเนเพล็กซ์ขอบคุณพารากอนและเมเจอร์ด้วยนะครับ
ครับ
ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามเรามาตอนนี้ 5,000 กว่าคนแล้วใน YouTube แล้วก็ 6,000 ใน TikTok 2,000 ใน Facebook นะครับขอบคุณน้องปอนด้วยณโอกาสนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับและเดี๋ยวก็คงจะได้เจอกันในโอกาสอื่นๆอีกพบกันในคลิปต่างๆครับ บ๊ายบาย
ครับ บายครับ